สมพงษ์สมพงษ์ส่งรายชื่อมาอย่างบ้านขาม ขามส่งรายชื่อมาด้วยเอาตัวเก่าก็ได้ส่งมา
คำเยอะแล้วปังไหม คือเยอะนะตู้นี้แล้วเราอายุยังเยอะ
หมายเลขสิบห้า
เล่นไปเล่นตามสบายเราเลย
บรรณวุฒิ
เล่นให้มันสนุกอ่ะเล่นไปเลย
จันนา
เล่นให้มันสนุกปะ
หมายเลขสิบเอ็ดอาชิรวุฒิดาสุนพัฒน์
ตามตำแหน่งเดิม ถอย
หมายเลขห้าสิบเอ็ดณัฐพันธ์ปานทองหมายเลขสี่สิบหก
ไปเล่นเฮ้ไปเล่น
พานุพงศ์แสวงสุขหมายเลขเจ็ดสิบหก
กล้าเล่นแก้ว
ณัฐวุฒิ
เยี่ยมน้อง
พงษ์วันหมายเลขเจ็ดสิบห้า
ไปเล่นไปช่วยกัน
หมายเลขห้าสิบ แทนคุณช่วยชาติหมายเลขสิบห้า พงศธรใจกล้าหมายเลขสามเก้าอุพัฒน์จินดาศรี
เยี่ยมมิวสิกเยี่ยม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  ไปรับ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 เก็บรับเก็บรับบอลช่วยด้วย
ครับระหว่างบ้านปะเข็งกับบ้านขามครับ บ้านปะเข็ง มาในชุดเสื้อสีเงินบ้านขาม
เยี่ยมบอลบอลนี่ ไปบอลไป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 
บ้าน บ้านปะเข็งครับ
บอลได้แล้ว
เดิน
บอล
บ้านปะเข็งบุกเดียวไป บ้านปะเข็ง เมื่อสามปีบ้านขามเสียไม่ได้ครับ ปะเข็ง
จ้า นิ่งเกินจ้า
ปะเข็ง ส่งให้เพื่อนติดผู้เล่นบ้านขาม ปะเข็งสกัดได้แฮร์รี่เจ้าแฮร์รี่ว่าไงเจ้าแฮร์รี่แถวบ้านขาม
บอลเล่นหน่อยบอลเล่นหน่อยเล่นหน่อย
ลูกนี้ฟาวครับ ปะเข็งจะได้
มาเลยหน้าเลย
ถึงเปิดยาว
สวยมาก
ลูกนี้ มาถึงเบอร์หก อนุรุตอนุรุตบุญระเตะ เบอร์สิบห้าของบ้านขาม เตะเจ็ด กัดออกหลังไปครับได้ ลูกเตะจากเส้นเขตประตู โดย เจ้าเจ๊ผู้เล่นของบ้านขาม เปิดยาวมาให้เพื่อน ถึงเฮรี่ เฮรี่ยังไงครับเบอร์ ของบ้านขามลากไป เฮรี่ ของบ้านขามลาก สามหนึ่งประเทศสี่
ไปเลยบอลไปเลย ไปเลย บอลยิงดิยิงเลย
มาถึงได้ลูก ถามสกัดได้เตะยาวไปถึงหน้าประตูถึงผู้สาตูรับข้างซ้ายครับ ประตูประถึงเปิดยาวมาให้เพื่อน ถึงอนุรุต อนุรุตว่าไงครับ เปิด ถามสกัดได้ ถามสี่เจ็ดเออเจ้าจันเจ้าจันยาวไป ส่งให้แฮร์รี่ไม่ถึงแฮร์รี่ครับตรงนี้ประถึงสกัดได้
ไปเร็วเร็ว ให้เลยให้
เบอร์ห้าของปะเข็งส่งให้เบอร์เจ็ด
ไป
สวยมาก
หมายเลขเจ็ด ออกข้างไป ปะเข็งทุ่มมา ขามสกัดออก
ถึงบอลถึงบอล
หมายเลขสิบเจ็ดเจ้าจังของบ้านขามลากยาวไปส่งให้เพื่อน ถึงแฮร์รี่แฮร์รี่อะไรครับ โอ้โห ผู้สาประตูปะเข็งมาสกัดออกไปได้ครับลูกนี้ โดยพิทวัฒน์ชำนาญเนา
หน้าเลยหน้าเลย
ถึงทุ่ม ให้เพื่อนลูกนี้ออกข้างไปอีก ว่าเล่นต่อนะครับปะเข็ง
เล่นไปให้เล่นไป
ปะเข็งมองหาเพื่อนขึ้นไป เดี๋ยวมันขาวสกัดปะเข็งได้ลูกอีกครั้งหนึ่ง
ไป ดี
ส่งให้ บ้านขามจะได้ทุ่มเข้ามาให้เพื่อน
ถึง
แฮร์รี่
เดี๋ยว
ของบ้านขาม
ดีโอ้จับเลยจับเลย
ผู้สาประตู
เน่มาเลยไปเลยลูก
โยนยาวมาเพื่อนไปปะเข็ง
ไปไปลุยลุย
ปะเข็ง
ให้ให้ให้
ไปเก็บแล้วไง
ไปนี่ให้ให้ให้ดิ
ไปเก็บของปะเข็ง
เออ
ส่งให้เพื่อน
นั่นแหละ
โอ้เจ้าเจฟตัดได้ครับของบ้านขาม เก็บลากยาวมา ไม่ผ่านผู้เล่นปะเข็ง ปะเข็งสกัดมาให้เพื่อนหมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดออฟส่งให้หมายเลข
ดี ไปดิล็อกล็อก ดี เออ ไปเลยอุ้ย เน่ถึง
สามถึงเจ้าแฮร์รี่ครับ
เร็ว เน่เล่น
แฮร์รี่ว่าไงครับ แฮร์รี่ล็อกลงสองสาม
สามคนหลัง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 
สี่ไม่ผ่านผู้เล่นปะเข็งครับ
ดูหลัง
ช่วยเพื่อนก่อนเกมรับอ่ะ
บ้านขามจะได้เล่นลูกทุ่มให้เพื่อนมา
มาเดิน
เปิดยาวมาหน้าประตูของบ้านปะเข็ง ลูกนี้เข้าแซงผู้รักษาประตูของปะเข็งพุทธวัฒน์ชำนาญเนา
เออเยี่ยมจ้า ดีไป
เปิดยาวมาให้เพื่อน
บดไป
ส่งให้
ไปเลยสองคนเลย
อนุรุตอนุรุตดึงละ
เน่เต็ม
อนุรุตเปิดมาให้เพื่อนติดผู้เล่น
เข้าบอลเข้าบอล
ช่วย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 เพื่อน
บ้านขามว่าไง จมูจมู ส่งหลังมาให้เจ็ด ลูกนี้ บ้านขามได้ลูกฟรีคิก
เน่มาถอยไปรับ
หลังสองบอล
เปิดยาวเลยเจ้าเจ็ด หมายเลขสิบห้า เปิดยาวถึงหน้าประตู เข้าแซง
ดูบอลดูบอล
เราครับ
เน่มาเลย
ปาเถงเปิดยาวมาอีกเจ็ดบ้านขาม
เน่
เยี่ยมจ่าเยี่ยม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 
ออกหลังไป
ดูบอลดูบอล
จังเปิดยาวมา ถึงหมู
ไปเลยไปเลย
ไม่ผ่านมา
ให้
สกัดไม่ได้ให้เจ้านิรุตดูนะนิรุตเจอขวาสกัดได้อีกครั้งหนึ่ง
ดี ถึงถึงถึงไปเยี่ยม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 ทุ่มทุ่มทุ่ม
ถอยเลยลูกลูกถอยมาลูกลูก
หน้าเลยหน้าเลยหน้าหน้าหน้าไปหน้านู่นเออนั่นแหละ ไป
ถึงแล้วลูก
นี่ นี่ถึง
ส่งให้เพื่อน
เอาเอา ล็อกมา
ติดที่บ้านขามถึงได้ลูกครั้งหนึ่งส่งให้เพื่อน มาไง
ไปเลยวิ่งไปเลยเบียดไปเลยวิ่งไปไป
เดี๋ยวบ้านขามสกัดได้อีกครั้งหนึ่ง ลูกนี้ไปถึงเจ้าเจของบ้านขามล็อกยาวเลี้ยงเจ้าเจลากขึ้นตัวมาส่งให้เพื่อน
นี่ล้างล้างล้าง
แหมข้างหลัง
เออ
ผู้เล่นต้องถึงออกข้างไปครับ
เก่งมาก
ดูข้างหลังด้วยข้างหลัง
เก่งมาก เอาเบียดเบียดไปเบียดไป
นี่เข้าบอล โอ้โห
ผ่านสามเลย ผ่านสามเลย
มามาเล่นไปเล่นไปเล่นไปมามาเล่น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 
สามสองต่อถึงศูนย์
วิ่งเลยลูก
ถึงยิงลูกนี้จากกลางสนามเข้าไม่เข้า ประตูนี้กระทัวครับบ้านขาม
เซนเตอร์สองวินเดิน
ยืนมืออยู่ตั้งนานเปิดยาวเข้ามา
โกโก้
ไปถึงผู้รักษาตัวบ้านประตู ออกหลังไปไปเตะนะครับ จากเส้นเขตประตู เปิดยาวมาให้เพื่อน
ไป
เออเจ๊ของบ้านขามสกัดได้ไหม
ดีแล้วรู้แล้ว บอลวิ่งไปดิเพื่อนเขาได้บอลน่ะ
มาถึง จ่ายให้ พงศรเห็นพงศรพงศรเขามาเข็งจะผ่านเจ๊ไหม
เน่เน่
โดนบ้านขามสกัดออกมาเจ็ดวิพักพงศ์
นี่ เอาบอลมึงเดินทำไมบอล
อติเทพส่งให้เฮรี่เฮรี่รับบอลส่งให้เทพอติเทพอติเทพนี่โอ้โห
เร็วเร็วเร็ว
ไม่เข้าครับลูกนี้
เคลียร์เคลียร์
ปาถึงสกัดออกไปจากเขตประตู
เน่ไปเร็ว
เปิดยาวมาให้
ไปเน่
พงศรพงศรพงศรว่าไงคนเดียวพงศร
ไปเลย เอาไปไกลจุยเลย
พงศรได้ผ่าน
เร็วเน่ไปลุด ไปเน่มา
หนึ่งพงศรได้ลูกส่งให้อนิรุตอนิรุต อนิรุต ลูกนี้เออ
สนุกอะ บอลได้แล้ว
เจ้าหมูของบ้านขามส่งให้เพื่อนถึงเฮรี่เฮรี่เฮรี่ของบ้านขาม
ถึงแน่เข้าบอลเลย เข้า
บางบางบางกองเชียร์
เอเข้าไป
กองเชียร์บาง หลบนิดนึง
ปากเข็งสกัดได้ นายนายสง่าเจริญยิ่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจอมพระ และนายสุทธิชัยเจริญยิ่งรองแสวงสุข รองนายก องค์การบริหารส่วนตำบลจอมพระและนางสาวโสภาเป็นสุขปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลจอมพระ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลจอมพระ
บอลเดินบีบเขาดิถอยทำไมเดิน
ถึงได้ลูก ฟรีคิกเปิดมาให้เพื่อน ไม่ผ่านจุด
ดี
เดี๋ยวส่งให้แฮร์รี่แฮร์รี่
มาบอลมาวิ่งเฉยวิ่งเฉยบอลอย่าพรวด
แฮร์รี่ว่าไง ไปคนเดียวไหมแฮร์รี่แฮร์รี่ไป
เนมาเข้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 าถึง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 เลย
ลากยาวไป ลากยาวไป เพื่อนตรงนี้ติดผู้สาวดู
จ้าบอล
พุทธวัฒน์ชำนาญมา เปิดยาวมาเพื่อนลูกออกข้างไปของประขุน ถามในเล่นลูกนะครับ อติเทพ ลูกนี้
หน้าเลยหน้าเลย ขึ้นหน้าคนหนึ่ง
เปิดโดยพักกพงศ์
ดี
เปิดยาว มาถึงขามสกัดได้
เน่ถึง
ปาเข็งฟาว
บอลยิงดิมึงยิงดิบอล
ได้ขามฟาว
บอล ไปหน้าโกไหมวะหน้าโก
ปาเข็งจะเปิด ลูกฟรีคิกโดยพักกพงศ์ เปิดยาวเข้าไป ติดเจ้าเจมของบ้านขาม ออกข้างไปปะเข็งก็ได้เล่นลูก ลูกนี้ทุ่มไปเพื่อนมงออกข้างไปครับ
ถอยถอย
ถามด้วยเล่นถามทุ่มยาวมาให้เพื่อนอย่าจังเปิดยาวมา ถึงอดิเทพอดิเทพ ถึงแซนถึงแซนเออดาเจนมาสกัดได้ทันนะลูกนี้ไม่งั้นเป็นประตู แต่แฮร์รี่ของวันขาม
ถึงถึง
ลากไป แฮร์รี่ว่าไงแฮร์รี่จ่ายให้เจ้าจังเจ้าจังยิงลูกนี้
เนมาเข้า
ซุปเปอร์เซฟครับพุทธวัฒน์ชำนาญเนา เปิดยาวไม่ขึ้นมาเพื่อนมาถึงสกัดได้
ไปเลย
ไปเดินเดินเดิน
เดินวิ่งวิ่งวิ่ง
มาถึงได้ขามได้ลูกครั้ง
ไปเลย
ลูกนี้หลุด มาถึงแฮร์รี่
อย่าพูดอย่าพูด
มาเราได้เราได้มิวสิกทุ่มเลย
ออกข้างไปมาถึงจะได้เล่นครับ
ไปอ่ะบอล
มาถึง
เข้าบอล
ประตู ติดผู้เล่นบ้านขาม เจ้าหมูยิงเข้าไป
ยี่หรอเกียร์เราออมอยู่แล้วบีกี่วาวไว้
ขามจะเตะมุมโดยแฮร์รี่เปิดยาวมาให้เพื่อนลูกนี้บักเข็งสกัดได้
มาเล่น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 
ออกหลังอีกครั้งหนึ่ง ได้ลูก
นั่ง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 
เตะมุมอีกครั้งครับขามถึงจะได้เล่นลูก ทุ่มยาวไหมเพื่อน ติด ขาม ปลาเข็งได้ลูกครั้งหนึ่ง ไม่ผ่านแฮร์รี่แฮร์รี่ แฮร์รี่ล็อกหลบคนเดียวดึงไปสามสี่คนแฮร์รี่ว่าไงส่งให้เพื่อนได้ไหม ติดอติเทพของขาม ปลาเข็งส่งให้ พงศรพงศรได้ลูกลูกนี้พงศรไม่ผ่าน
ตามตามไปสุดดิตามไปสุด
เจ้าคุณ เจ้าจัง เจ้าจัง ของขามล็อกไม่ผ่านปลาเข็ง ปลาเข็งได้ลูกจ่ายให้เพื่อนลูกนี้ อนุรุตอนุรุตอนุรุตลากยาว
ให้เพื่อน
อนุรุตจ่ายให้เพื่อนลูกนี้ไม่ผ่านอนุรุตเจ้าคุณสกัดออกมาได้ของขามเจ้าจังเจ้าหมูเตะยาวไป
วิ่งเล่นวิ่งเล่นวิ่งเล่นหน่อยวิทย์
ปลาเข็งได้ลูกครับ ติดอติเทพเตะยาวออกข้างไป ปลาเข็งได้ลูกครั้งหนึ่งส่งให้เพื่อน เปิดยาวมาไม่ผ่านแทนคุณ แทนคุณส่งให้แฮร์รี่ แฮร์รี่แย่งกัน ลูกนี้ฟาวล์แฮร์รี่ ปลาเข็งได้ลูกฟรีคิกเป็นลูกคิกของปลาเข็งครับคนนี้เปิดยาวให้เพื่อน ธนากรของปะเข็งติดเจ้าเกตของบ้านขามครับ กระพงเปิดยามาให้อนิรุทธอนิรุทธหนึ่งละหลอกไปครับ เจอ ลูกนี้อนิรุทธได้อีกครั้งหนึ่งอนิรุทธ อนิรุทธของปะเข็งจะทำได้ไหมลูกนี้เปิดหน้าประตู ออกหลังไปครับปะเข็ง กระพงเปิดยาวเข้าไป ผ่านไหมหลุดออก ข้างไป อนิรุทธออกไปของปะเข็งได้เล่นบอลต่อ อดิเทพเตะบอลยาวเข้าไป ถึงพงศรของปะเข็งปะเข็งว่าไงจ่ายให้อนิรุทธอนิรุทธ ของปะเข็งได้ลูกครับ ลำเลียงอยู่หน้าประตูพักกระพงยิงไกลลูกนี้ เฉียดเสาประตูไปนิดนึง ตามตูดยาวมาแต่หมูทันไหม ยาวมาติดผู้เล่นบ้างขามแทนคุณ อาเข็งในลูกให้นิรุตนิรุตโดนตัวจังสกัดออกข้างไป กระพงทุ่มให้เพื่อน ติดผู้เล่นบ้านขาม เปิดยาวมาเข้ามือ หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรก สามสองประเข็งศูนย์ ยิงยาวจากกลางสนาม ออก ออกหลังไป พระกระพงเปิดยาวมา ติดผู้เล่นบ้านขามบ้านขาม ปาเข็งส่งให้อนุรักษ์อนุรักษ์ของมาถึง
ไปละไป
ว่าไงติดผู้เล่นบ้านขามเจ้าจังเจ้าจังส่งให้เพื่อนแฮร์รี่แฮร์รี่
เอาหลัง
เข้าบอลเลยครับถึง
แฮร์รี่ลาก
อย่าไปอ่อนตัวไหม
ไม่ผ่านผู้เล่นปาเข็ง ส่งให้อธิเทพ
ก็หน่อย
อภิออกหน่อยบังอภิออกหน่อยบังเอออภิ ออกบัง
เออ
เออยืนตรงนู้น
เอา จับไว้ก่อนจับไว้ก่อน เออ
มาถึงอนุรักษ์ได้บอล
เอาเลย เออไปนั่นละนั่นแหละ
ไปวิ่งลากไปผ่านบอลเพื่อนเพื่อนสกัดได้
อีกไหม เออ
ตรงนี้ไม่ผ่านบ้านขามมาถึงอธิเทพส่งให้แฮร์รี่แฮร์รี่แฮร์รี่
เข้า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 
สามสี่แฮร์รี่เปิดมาให้เพื่อนลูกนี้ถึงเจ้าหมูเจ้าหมูยิงไม่เข้าถึงจะได้เสียของเข็งเลยสุดยอดให้ซุปเปอร์เซฟเพื่อนนี้
เร็วเออแปดเร็ว เอาละ เอา
อนุรักษ์เปิดยาว
เอามา เอาละไปเลย
ให้เพื่อนอนุรักษ์
จับไปก่อนจับไปก่อนเอาเลย
ออกยาวเลย
เอาเลยยิงเลยเอาวะนี่แหละโอ้โอ้ย ต้องไปเชิญ
หลังไปครับอีก เสียดายครับมาถึง้
โอ
เปิดยาวมาให้เพื่อนถึงแฮร์รี่ แฮร์รี่ติดเจ้าพักพงศ์ กลับ
มารอดแล้วเออไปเออนั่นแหละ
ส่งให้พงศร
เออ เอาเลย
ออกบอลนิ่งลูกนี้
เยอะทำไมหน้าแบบนี้ออกถอยหลังหน่อยวะเออนั่น
กระพงเปิดยาวมาให้เพื่อนลูกนี้ขามสกัด ได้ครั้งหนึ่ง
โอ้
ลูกนี้พระกระพงทำลูกลูกเซฟ จากเส้นประตูของขามครับ เปิดยาวมาให้เพื่อน ติดพระกระพงพระกระพงล็อกล็อกลูกนี้พระกระพงลากไป
เอาเลยเออนั่นแหละ
ไม่ผ่านไม่เซฟของขามตัดได้
วางวางเรียบร้อยเอ อ
พอถึงก็ตัดบอลได้
เอาเอาเลยนั่นแหละเออ โอ้
ดูดูดูเลยประกบเลย หลังเลยอะไรเยอะถอยไปถอยไป
จากเส้นประตูดูเจ๊เจ๊เปิดยาวมา พระกระพงอีกครั้งหนึ่งอภิเชษ
เยี่ยมมากเออไปอีกไปอีกเจอเอาเลย
ว่าไงครับวันนี้ขอเสียงเปิดยาว
เออตา แดงเอายิงเลยวะเออ
ก็บอกเลยดิ
เร็วเร็วเร็วดีแล้วดีแล้ว
วิทย์เดินเลยเดินเลยตัวเดียวตามเลยตามเลย
ประกบไว้ เลย
ไม่จะ
เออประกบมันไว้เลยนะเดินตามเลยไปไม่ได้หรอกกบเลย
จะขึ้นพงตัวอีกครั้ง
จับคู่จับคู่
เปิดยาวครับลูกนี้ติดพงศธรของปะเข็ง
เออนั่นละ
ธนากรได้ลูกส่งให้พงศธรพงศธร ของปะเข็งไม่ผ่านเจ้า แทนคุณของขามครับลูกออกหลังไป
วิ่งเออ ดูเขาดิข้างหลังอ่ะข้างหลังเอาวะแก้วเออ
พักกระพงของปะเข็งเปิดยาว
โอ้ยโก
ข้างหลังปล่อยไว้ทำไมเนี่ย
ต้องฟังเล่นมาครับโค้ช
ได้หรอกต้องแรงขนาดนั้น
เออ
ขนาดนั้น
เอาเลย
กลางทีมงานเล่นลูกฟุตบอลเปิดยาวมาของขามถึง
เอา
คะแนนหนึ่ง ปาถึง
จานขาสูงอ่ะ
ว่าไง จังของขามได้บอล
เอาลงแล้ว
ไม่ผ่านมือปาถึงแทนคุณ
สวยไปสวยสวยสวย
ติดเทพของขาม
เร็วเร็ว
ออกข้างไป
ได้เลยได้เลย
แก้วดูบอลแก้ว
กระพงครับเป็นคนทุ่มลูกให้เพื่อน มาถึง
เอาเอา
พงศธร สกัดออกข้างไปครั้งหนึ่ง เจ้าจังทุ่มให้เพื่อน
ดูบอลดูบอลด้วย เอาเอาเอา
เจ้าจังมาถึงเทพแฮร์รี่ว่าไงแฮร์รี่แฮร์รี่
เออมาเร็วเออมาเออ เร็วดีครับ
เข้ามือของพุทธวัฒน์ทำงานมา
มาแล้วแล้วแล้วมาเลยเบียดไปเบียดไปเบียดไป
ได้ไปเลยได้
ของขาม
ได้ได้ไป
อยู่นี่แหละแก้ว
อัดฉีดแล้วดิลูกละหมื่นแล้ว
ขามจะได้เล่นอย่างเป็นไทยจะดีครั้งหนึ่ง โดยเจ้าเจ๊ก เจ๊กหมายเลขสิบห้า
วิทย์ตัวเดียวแล้ววิทย์ตัวเดียว
เปิดยาวมาให้แฮร์รี่
ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป
วีรพัฒน์สุขสวย วีรพัฒน์ยิงแรงอะไรเลย
สวยวิทย์สวย
วีรพัฒน์ยิง
โอ้ย
ออกหลังไป
เลยยาวเลยขยับมาเลยขยับเลย
ของประเข็งเปิดเอาให้เพื่อน
เข้าไปหาเลยคนลงไป
โดนขามสกัดได้
ตัวเดียวเลยตัวเดียวนั่นเลยสวย
ถึงแฮร์รี่แฮร์รี่แฮร์รี่ว่าไงแฮร์รี่ดึงขึ้น แต่ถึงสกัดออกข้างไป
จะไปไหนได้
เล่นเล่นน่ะ
ทุ่มให้เพื่อน
ดังเอาไปแล้ว
เดี๋ยวหมูสกัดไว้แทนขึ้น
เอาจับมันดี
ส่งให้แฮร์รี่
เอ้ย
ลูกนี้ฟาว
เร็วเร็วเวลาเวลา
ปากกระพงเจอให้เพื่อนไม่ผ่านเจ้า
เออนั่นละ
ถึงพงศธรของปะเข็ง
เออแก้วเขี่ยมา
พงศธรปะเข็ง
เอามาเออนั่นแหละกลับหลังหัน
พงศธร
เออ
พงศธรปะเข็ง
เออเอาเอา
โอ้โหสะดุดเชือกบอลตัวเองครับเรื่องนี้เดี๋ยวจังดึงบอลเดี๋ยวจังล็อกลบ
อย่าไป เออ
แต่พงศธรได้ลูกครั้งหนึ่ง
เอาละเอาละเอา
ไม่ถึงมือของปาถึงครับ
เออไม่มีใครเลย
ดันมาดันมาวิดันมาดันมา
ขามสกัดได้ส่งให้
เออรัด
ดันมา
แฮร์รี่
ว่า
ดันมาดันมา
ว่าเบียดไว้เบียดไว้เออ
ตัวเลย
ไม่ผ่านพกระพง
เออ
สวยใจเย็น
เอาเย็นมาได้เอา
สกัดได้ของขาว
เบียดไว้เออนั่นแหละ
แฮร์รี่
เออ
ล็อกลบ
ขึ้น
ปาถึงไป
เออ
สวย
ทุ่มเข้าไปกลาง
เห็นไหมเนี่ย โอ้
ประตูของปะเข็ง
โอ้
แฮร์รี่ว่าไง
อ้าว อ้าวมาแล้วมาแล้ว มาแล้วใจเย็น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  โอ้ ฉีกมาฉีกมา
แทนคุณสกัดออกข้างไป กรรมการท่านรอตัดสินอยู่ครับตอนนี้
เอาละเอาละ เอายิงเลยนั่นแหละโอ้ย รอจังหวะโพสขึ้นเร็ววะ เร็วเร็ว เอา
ก็ไปได้ท่านกรเกินเลยนี่
เออเอายิง เออไปแรงโพส
ติดอนุรุตอนุรุต
บอลเล่นบอลเล่นบอลเล่น
จ่ายให้เพื่อนธนพลธนพลไม่ได้
จับดีๆจับดีจับดีระวัง
ผ่านอดิเทพอดิเทพ
ปล่อยเลยปล่อยเลยไม่ต้องวิ่ง
บอลระวังบอล
อดิเทพส่งมาให้ดิ
เออ เออเร็วเออนั่นแหละ
ถึงผู้สามผู้ ได้
แก้วแก้ว เออเต็มที่แล้วแก้วสปริง
ถึงคุณบอล
เฮ้ยเบรกลูก
ไม่ทันครับลูกนี้
แก้วเลยแก้ว
ออกหลังไปก่อน
ดูบอลดูบอล
ถามตียาวมา
เออเบียดไว้เบียดไว้เออ
ถึงตัวเลยถึงตัวเลย
แต่จังยังไม่
เอาไปละเออบอลอย่าหลับเออ
ไม่ผ่านผู้เล่น พุทธวัฒน์เปิดยาวอีกครั้งหนึ่งถึง
มามาดิ
อนุรักษ์ว่าไงไม่ทัน
เอา
บ้านขามแต่จังได้ยิงลูกนี้เข้ามือพุทธวัฒน์
เร็ว เออ
พุทธวัฒน์เปิดยาวให้เพื่อนอีกครั้ง
ได้เลย
แก้ว
ไปได้
แก้วมานี่มานี่แก้วเออนั่นแหละเออ
ผม อนุรักษ์
จับไว้ก่อน
อนุรักษ์ส่งให้ธงชัย ธงชัย
เออ
ธงชัย
ให้แก้วน้อยให้แก้วน้อยเออ
อนุรักษ์อีกครั้ง
เออ
ผ่านแต่เจ็บไม่ได้ครับลูกนี้ต้องขามสกัดบอลได้
เอา เอาอะ เออ เออเก่งแดงเร็ว
ไปได้ธน
เออ
ธนกรของ
หลุดแล้วหลุดแล้วเร็วเออแก้วเออ เอาเออ
ยิงไม่ได้ตามไปเนี่ย
กดไว้กดไว้กดไว้
ของเอง
หลังหลัง
ของหาเพื่อนเพื่อนแม่ไม่ได้
เออนั่นละโอ้
ถึงตัวเจ็บของขามเปิดยาวให้แฮร์รี่ อยู่ในพันที่สวยเลยล็อกเอ็ดคนเดียว
บอล
อนุเทพจ่ายให้
เบียดเบียด
แฮร์รี่ทำได้ไหมเจ้าจัง
เออแจ๋ว
จังจริง
เร็ว
ลูกนี้
เออนั่นแหละ
เปิด
เออเร็ว
เจ้าเกมได้ลูกอีกครั้งหนึ่ง เปิดเปิดมาให้พิเทพ
เออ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 
ไม่ทัน
นั่นแหละเออเออจับไปก่อน
ต่อถึง
เออเออจับก่อนจับก่อนได้ลูก
อยู่นะว่าไง
ระวังขึ้นข้างนู้นละ เออสวย
ลูกยังไม่ออกครับยังไงครับ
โอเค
มาถึง
เออเบียดแล้วเออ
เจ้าเจฟ เจ้าเจฟเปิดยามา
นี่มันเข้าไปแล้ว
กับ นางสาวสุนี แสงสุขรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจอมพระ
เอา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  เอา
และนางสาวโสภาเป็นสุขปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลจอมพระ
ถึงโกเลย
ผู้อำนวยการการแข่งขันกีฬาตำบลจอมพระประจำปี สามเปิดยาวมาโดยเจ้าเจฟ
มง
เปิดยาวมาถึงแฮร์รี่ลูกนี้ หลุดไปแล้วครับแฮร์รี่ทำได้นะแฮร์รี่แฮร์รี่เปิดยาวให้เพื่อนเจ็บผู้เล่นพระเข็ง
เอาเอาโอ้
ออกหลังไป
โอ้
ได้ลูกเตะจาก
ย อยู่เลย
ธงจะพอลงนิ่งเปิดยาวให้เพื่อนติดเจ้าอติเทพกระทุนพงกร
เริ่ม แกจับไว้ดีๆจับดีเออ
ประเข็งส่งให้ภาคร
โอ้
ภาครไม่ผ่านเจ้าแทนคุณของปาเข็ง
ย เออ
เก็บเตะยาวทิ้ง
ดูคู่หน่อยดูคู่หน่อย
จะได้เตะจากเส้นเขตประตูอีกครั้งหนึ่ง เปิดยาวเข้ามาส่งให้
เออ
ไม่ผ่านเจ้าเจฟของมันขาม เจ้าเจฟยัง
เว้นเว้นประกบไว้ เออบังไว้เออดีเยี่ยม
โอ้ มีรุ่นสกัดออกข้างไป
ไม่ถึง โอ้ตัวน้อย
เล่นบอลเล่นบอลได้เปิดยาวปะเข็งเล่นมาเอาพอออกก็ได้
มาเลย มาเลย เรียบมา มาเลย
ติดเตะยาว ไม่ผ่านปะเข็ง ปะเข็งสกัดได้ไม่ผ่านแทนคุณแทนคุณลงนี้แทนคุณไม่ได้แทนคุณ
อย่าแยกกันอย่าแยกกัน
ซ้าย ออกหลังไป
ดูเขาหน่อยเดินวิ่งกับบอลหน่อย
ถามเปิดมาถาม สามเก้า
เอ้ย
ขามเนี่ยลงได้สกัดเลยสามเก้าสุดยอดมากตั้งขามเนี่ยขอดูเวลาครับแม่ลูกพ่อ
เออ
ถามได้ลูกแฮร์รี่แฮร์รี่
เร็ว สวย
แฮร์รี่ได้ลูกลูกนี้ยังไม่ออก
เร็วลุกเร็ว
แฮร์รี่ยังไงเปิด ไอ้เฮ้ยยิงจับออกจับตาดูจับตาดูสามสิบเก้าบันขาม วันนี้ยังจะโดนอยู่ไหม
เออ ดูบอลหน่อยวะเดิน
เออเมื่อวานโดนเหยียบแล้ว
บอลมาแล้วยังไม่เออเออ
เปิดยาวมา ติดเจ้าเป๊ะของบ้านขามเอาเป๊ะของบ้านขามได้ลูกออกข้างไป เตะเข้าไปก็ไม่ได้เลยปลื้มครับ มาถึงปุ๊บกับตัน
เอาวะ
เออ คุณ
เออแก้วแก้วแบงนู้น
ถึงเรื่องคือ
ไปอีกเครื่องอีก ยิงเลยแหละไม่ต้อง ยิงต่ำๆยิงต่ำๆอย่ายิงโด่ง
เปิดโดยพักลงเปิดแล้ว
เออนั่นแหละต่ำๆอย่างนั้นแหละนั่นแหละโอ้ย โอ้
สามเก้า สามเก้ามันวิ่งไปที่ไหน ไม่เจอเลยแค่สามเก้า ออกหลังไปครับตะถึงสกัดออกหลังไป ถึงกับมัน มัดรองเท้าทั้ง ถึง
แฮร์รี่ได้ลูกของบ้านขามครับ แฮร์รี่ส่งให้เพื่อนบักเข็งสกัดออกข้างไป
เออ เอาวิ่งเข้าไปทุ่มพอได้จับฟุตบอลกับเขาหน่อย
ที่เป็น ทุ่มของบ้านขามครับ แฮร์รี่ทุ่มให้เพื่อนลูกนี้เข้ากลางประตูไม่เข้าครับ ปาถึงสกรรมของบ้านขามเปิดยาวไปลูกนี้กัปตัน ใช้ขาถีบเหยียบเข้าครับลูกนี้
ครับตรงนี้เลยดูกัปตันลุกมาเลยนะครับลุกมาเลย โอ้กัปตันมันอยู่